ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่คุยกัน
ครับ
ทุกปีเขาอาจจะสื่อสารกับคนในกลุ่มว่าวิสัยทัศน์เขามองไปยังไงเป็นอะไรยังไงแต่มีอยู่ปีนึงเนี่ยเขาบอกว่า ปีนี้ไม่มีขอให้ผู้บริหารไปคุยกับเด็ก
โอ้โห
เด็กที่เข้าใหม่อันนั้นคือเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่ผมว่าดีมากเลยนะ
แต่ว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่ไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์
ใช่ผู้ที่มีอิทธิพลในวงการธุรกิจผู้ที่มีอิทธิพลในวงการ rule and regulation มันยังเป็นคนเจนก่อนหน้าพวกเรานะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้การรู้จักคนเจนนี้ไว้เป็นสิ่งที่ดีเขาฟังอะไรเขาชอบอะไรเพราะฉะนั้นการเข้าใจคนเจนนี้ยังจำเป็นอยู่สำหรับคนเจนเรา
อืม ใช่
สำหรับรุ่นผู้บริหารใหม่ๆอย่างหนึ่งต้องยอมรับก่อนนะว่า โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยบางครั้งมุมมองจากโลกคนรุ่นเก่าเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้แลกเปลี่ยนกันผมผมยกตัวอย่างมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่คุยกัน
ครับ
ทุกปีเขาอาจจะสื่อสารกับคนในกลุ่มว่าวิสัยทัศน์เขามองไปยังไงเป็นอะไรยังไงแต่มีอยู่ปีนึงเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ไม่มี ขอให้ผู้บริหารไปคุยกับเด็ก
โอ้โห
เด็กที่เข้าใหม่
โอ้โห
อันนั้นคือเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่ผมว่าดีมากเลยนะ
แต่ว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่ไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์
ใช่บอกให้เห็นด้วยว่าเขามีวิสัยทัศน์ว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะอยู่ต้องไปเปิดรับ ไอ้สิ่งใหม่ๆที่มันเปลี่ยนแบบ
ครับ
อ่ะอันนั้นอันนี้คือข้อดีของคนรุ่นใหม่ก่อนนะที่ที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทีนี้ข้อคิดที่ว่าทำก็ก็คือผมใช้คำอย่างนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
<laughs> ครับ
fact of life นะความจริงของชีวิต
ดีครับ
คือเราเห็นความ success ของ startup startup ที่ success มาเป็น unicorn เนี่ย มีไม่เยอะ
ครับ
มีไม่เยอะนะ
อืม
ซึ่งก็มีนะก็เป็นความตั้งใจของเราแต่ว่าผมก็จะมองว่าความจริงของชีวิตก็คือว่า ธุรกิจ ปัจจุบันนี้พูดถึงภาพทั่วโลกเลยนะผู้ที่มีอิทธิพลในวงการธุรกิจ
อืม
ผู้ที่มี อิทธิพลในวงการ rule and regulation
อืม
มันยังเป็นคน เจนก่อนหน้าพวกเรานะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้การรู้จักคนเจนนี้ไว้ เป็นสิ่งที่ดี
อืม
จะช่วยเสริม พวกเราไว้
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
ใช่ไหมเขาฟังอะไรเขาชอบอะไรเพราะฉะนั้นการเข้าใจคนเจนนี้ยังจำเป็นอยู่สำหรับคนเจนเราอันนี้ข้อหนึ่งนะ
อืม ใช่ ครับเห็นด้วยนะครับ
ก็คือต้องเรียนรู้นะฮะไม่ใช่ว่าไปตามหมดนะเพราะว่าไม่งั้นมันไปไม่ได้แต่ว่า
อืม ครับ
เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนไอเดียเขานะฮะก็ต้องรู้จักเขา
ครับ
นะในการที่จะ ทำงานแล้วก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
ครับครับจริงครับ
นะครับอันนั้นอันหนึ่งนะครับแต่ผมเห็นเทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนไปคือว่าเรามีสตาร์ทอัพเยอะนี่เพราะอะไรเพราะว่า คนมันเป็น gen gen
อืม
baby boom นี่ประเภทหลังสงคราม
อืม
พวกหลังสงครามนี่เอาตัวรอดเอาตัวเองให้รอดให้ได้นะครับก็ต่อสู้คนพวกนี้ก็จะอดทน
ครับ
อดทนลำบากได้อะไรได้ มาพวก Gen X นี่ก็ต่อมาจากพวก Baby Boom ก็
ครับ
ยังไม่มีพื้นฐานอะไร เพราะพ่อแม่เบบี้บูมยังไม่ได้มี
อืม ครับยังไม่ได้สร้าง wealth อืม
wealth ไม่มี asset อะไรมาก เขาก็สร้างด้วยตัวเอง
ครับ
แต่ว่ามีเวลาในการสร้างด้วยตัวเองมีเวลาในการที่จะเรียนรู้
อืม อืม
นะครับ ไม่ต้องไปหนีสงครามอะไรพวกนี้ไม่ต้องรออย่างเดียว
ไม่ต้องเอาตัวรอดอย่างเดียว ครับค่อยๆสร้างขึ้นมาได้
ค่อยๆสร้างมาแล้วคนยุคนี้ก็จะ เขาเรียกว่า อดทนแล้วก็เรียนรู้นะที่มาผมข้ามมาเลยแล้วกันมา Gen Y เนี่ยนะก็คือว่า Y หรือว่า
แซดอะไรเงี้ย
Z แล้วเนี่ยนะฮะเป็น Gen ที่มี มี backup พอสมควร เขาถึงได้ออกมาทำสตาร์ทอัพกันได้ง่าย
ใช่
เพราะว่าอะไร
คือเขาล้มบนฟูกอะครับตอนเนี้ย
อพอล้มปุ๊บเขายังมีที่พึ่งพาซึ่งผมเห็นด้วยนะ
ใช่ ครับครับ
เพราะเพราะสตาร์ทอัพพวกนี้มันทำให้เกิดอินโนเวชันเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ จะไปทำแบบเดิมผมก็ไม่เห็นด้วย มันก็จะไปแบบ ทื่อๆตรงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในเมื่อมี backup ก็ใช้ backup
ครับ
แต่ว่าพอโควิดเกิดเนี่ยนะฮะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่
อืม
ไอ้ความแน่นอนของคน Gen Gen X หรือ Y ปลายๆเนี่ย ซึ่งใกล้เกษียณอายุ ห้าสิบ กว่าเนี่ยมันมันจะเจอแรงกระแทก
อืม
ที่เขาอาจจะไม่เป็นฟู่ให้กับ
อืมเข้าใจครับ
Gen Y ได้ละ
อืม
เพราะนั้น Gen Y เองก็จะเริ่ม ตระหนักถึงความไม่แน่นอนแล้ว
อาใช่ๆๆถูกครับ
ถูกไหมฮะ แต่ก่อนอาจจะมีงานเข้ามาเยอะแต่ว่าพอเจอพวกนี้เข้าไปมันทุกอย่างมัน
ใช่ๆ
มันก็จะทำให้ให้ Gen เนี่ยก็จะรอบคอบขึ้นแหละ
อืม
หรือไม่ก็มีวินัยทางการเงินมากขึ้นแหละ
ครับ
อะไรประมาณพวกนี้นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดเปลี่ยนแปลงกับยุคพวกเรา
ครับ
แต่ว่าผมยังยัง encourage ยังเชียร์ว่าไปในแนวที่ตัวเองไปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ดีแล้วล่ะเพราะว่ามันก็จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกให้กับธุรกิจ
ครับ อืม
แต่ว่าเรา เรา take concern เข้ามามากขึ้นนะฮะในเรื่องของ ให้มันรอบคอบขึ้น
ครับวินัยทางการเงิน
อันที่หนึ่ง วินัยทางเงินอะไรก็ว่าไป แล้วก็อย่างที่ผมพูดว่า เหลือบ
Fact of life
เหลือบขึ้นไปดู Fact of Life <laughs> เราถึงจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
<laughs> โอ้เห็นด้วยครับ